สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครู ครูอุ้มค่ะในช่วงนิทานนะคะ และวันนี้คุณครูก็นำนิทานเรื่องใหม่มาให้เด็กๆชมด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะชมและฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยดีกว่าค่ะ
นิทานเรื่อง กระต่ายกับเต่า ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีกระต่ายอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง และนี่คือบ้านของกระต่ายค่ะ ตรงข้ามของบ้านกระต่ายนั้น จะเป็นบ้านเต่า ซึ่งอยู่กันคนละฝั่ง และมีถนนกั้นหน้าบ้าน อยู่มาวันหนึ่ง กระต่ายท้าแข่งวิ่งกับเต่า นี่ คุณเต่า เรามาวิ่งแข่งกันไหม ในสมัยก่อนน่ะ ปู่ของเธอกับปู่ของฉันวิ่งแข่งกันด้วยล่ะ ผลปรากฏว่า ปู่ของเธอชนะ แต่วันนี้ฉันเลยมาขอท้าชิง เพื่อล้างแค้นให้กับปู่ ฉันว่านะ ครั้งนี้ฉันต้องชนะเธอแน่ๆ <laughs> เต่าจึงตอบตกลงและพูดขึ้นว่า ถ้าเธออยากจะวิ่งแข่งกับฉัน ก็นัดวันมาเลยแล้วกัน เพราะฉันคิดว่าการวิ่งคือการได้ออกกำลังกายไปในตัว และแล้วการแข่งขันก็เริ่มในวันรุ่งขึ้น โดยมีเพื่อนๆสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่เป็นกรรมการ ทั้งสองออกตัวจากจุดสตาร์ทไปพร้อมๆกัน แต่เรามาดูฝั่งของกระต่ายกันก่อนนะคะ เพราะบ้านทั้งสองอยู่คนละฝั่งของถนน จึงออกกันคนละข้างค่ะ แต่ว่าระยะทางเท่าๆกันนะคะ กระต่ายเริ่มวิ่งข้ามภูเขาไปยังเส้นชัย แต่ในระหว่างทางนั้น กระต่ายเจอบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของเพื่อนสนิทนั่นเอง มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม ฉันขอพักดื่มน้ำหน่อย วันนี้แดดร้อนมากๆเลย เพื่อนจึงออกมาต้อนรับกระต่ายที่หน้าบ้าน จากนั้นกระต่ายเล่าให้เพื่อนฟังว่าตนเองกำลังแข่งวิ่งกับเต่า และเพื่อนจึงพูดขึ้นว่า งั้นเธอก็แวะมาดื่มน้ำก่อน ทานแครอท เสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนก่อนก็ได้ เราเป็นกระต่าย ยังไงก็วิ่งเร็วกว่าเจ้าเต่าอยู่ดี ขาของเราก็ยาวกว่าเต่า เธอต้องชนะเต่าแน่ๆ เมื่อกระต่ายได้ยินอย่างนั้น ก็เลยตอบตกลงที่จะแวะพักดื่มน้ำ ทานแครอท และนอนหลับไปอย่างสบายใจ ต่อไปเรามาดูฝั่งของเต่ากันดีกว่านะคะ เต่าเดินทางออกจากบ้านอย่างช้าๆ ตวมเตียม ตวมเตียม จากนั้นเต่าหยุดเดินและบ่นพึมพำกับตนเองว่า
ทำไมวันนี้อากาศมันช่างร้อนจังเลย
ทันใดนั้นเต่าก็มองไปเห็นบึงน้ำ
ว้าว ทำไมน้ำใสจัง อากาศร้อนๆแบบนี้น่าเล่นสุดๆไปเลย แต่ ก็เล่นไม่ได้อยู่ดี เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงของการแข่งขัน ไว้แข่งขันให้จบก่อน ฉันจะกลับมาเล่นนะ
เมื่อเต่าพูดเสร็จก็ไม่ได้ละความพยายามที่จะทำการแข่งขันต่อ เต่าเดินไปเรื่อยๆจนถึงเส้นชัยที่มีธงสามเหลี่ยมปักรออยู่ ซึ่งมีเพื่อนๆรอแสดงความยินดีร้องส่งเสียงดังด้วยความดีใจ ชัยโย เต่าเป็นผู้ชนะ เย้ เสียงของเพื่อนที่อยู่เส้นชัยดังก้องกังวานไปยังบ้านของเพื่อนกระต่าย จึงทำให้กระต่ายตื่นและรีบวิ่งมาที่เส้นชัย แต่ไม่ทันเสียแล้ว เพราะเต่ายืนอยู่ที่เส้นชัยก่อน เต่าจึงเดินไปหากระต่ายแล้วพูดว่า
คุณกระต่าย สิ่งที่สำคัญที่สุด คือความเสมอต้นเสมอปลายในทุกสิ่งที่ทำ การคุยโวโอ้อวดและหลงตัวเองเป็นจุดอ่อน ฉันเอาชนะเธอได้ ไม่ใช่เพราะว่าฉันเร็วกว่า แต่เป็นเพราะว่า ฉันตั้งใจในสิ่งที่ทำมากกว่า
กระต่ายจึงพูดขึ้นว่า นายพูดถูก ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันจะเลิกโอ้อวดความเร็วของฉัน กระต่ายได้รับบทเรียนที่ดี และ รับรู้ถึงความผิดพลาดของตนเอง
ค่ะนิทานของเราก็จบลงแล้วเด็กๆชอบไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบไว้สัปดาห์หน้าคุณครูจะนำนิทานเรื่องใหม่มาให้เด็กๆฟังอีกนะคะ และเวลาของคุณครูก็หมดลงแล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย